ขึ้นชื่อว่าจระเข้แน่นอนความน่ากลัวของมันนั้นประจักษ์ต่อผู้คนทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นความก้าวร้าวและความดุร้าย รวมไปถึงขากรรไกรที่ทรงพลังอีกด้วย พวกมันนะคะสามารถอาศัยอยู่ได้ในแหล่งน้ำหลายประเภท ทั้งทะเล แม่น้ำ หนอง บึง และแหล่งน้ำอื่นๆ ไปดูกันว่า 7 เหตุการณ์นี้นะคะจะเกิดขึ้นที่ใดกันบ้าง และเกิดขึ้นกับใคร และผลสุดท้ายผู้คนเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร ไม่แน่ว่าหลังจากดูคลิปนี้จบ ก็อาจจะทำให้ทุกคนนะคะไม่กล้าลงน้ำไปเลยก็เป็นได้ 7 ชายชาวออสเตรเลียคนนี้นะคะได้ออกไปเล่นน้ำกับเพื่อนในแม่น้ำที่ห่างไกล เขาจะผูกเชือกไว้กับกิ่งไม้ เพื่อหวังที่จะเหวี่ยงตัวไปในหน้าน้ำแห่งนี้ โดยการทำเช่นนี้นะคะ เราก็มักจะพบเห็นในทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นที่ไทยนะคะ ก็อาจจะมีให้เห็นได้บ้างเหมือนกัน แต่ไฮไลท์ของคลิปนี้ไม่ได้อยู่ที่การเหวี่ยงตัวลงไปในน้ำ แต่มันอยู่ที่หลังจากเขาได้เหวี่ยงตัวลงไปในน้ำต่างหาก ไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา หลังจากที่เขากระโดดลงไปในน้ำนะคะ เขาก็ได้กลายเป็นที่หมายปองของจระเข้ไปซะแล้ว จระเข้โจมตีเขาอย่างรวดเร็ว แต่โชคดีนะคะที่เขารอดพ้นจากการถูกกัดมาได้ และด้วยความตกใจ ชายคนนั้นก็รีบเข้าฝั่งทันที และออกจากแม่น้ำแห่งนี้อย่างรวดเร็ว แม่โผล่ขึ้นมาจากน้ำก็จ้าเอเข้ากับจระเข้เลย เจอแบบนี้แอดคงจะเป็นลมก่อนที่จะถูกมันกัดแน่นอน 6 เรื่องราวในคลิปนี้นะคะ เกิดขึ้นในรัฐแคโรไลนาชายคนนี้ได้พายเรือคายักไปตามแหล่งน้ำแห่งนี้ แต่เขาก็หารู้ไม่ว่าขณะที่เขากำลังพายเรือชิวๆอยู่นั้น อันตรายก็ได้คืบคลานเข้ามาหาเขาในไม่ช้า เขาพายเรืออย่างใจเย็นและหวังที่จะซึมซับบรรยากาศรอบๆ แต่ทันใดนั้นเอง เขาได้ยินเสียงบางอย่างในระยะที่ไกลมาก ถึงขั้นต้องหยุดเรือและฟังกันเลยทีเดียว แม้จะรู้สึกแปลกใจ แต่เขาก็ไม่ได้เก็บมาคิดสักเท่าไหร่ เขายังคงตั้งใจพายเรือต่อไป แต่หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้น แอลลิเกเตอร์ขนาดใหญ่ได้พุ่งโจมตีเรือของเขาอย่างรวดเร็ว ทำให้เรือนั้นพลิกคว่ำทันที โชคดีนะคะที่เขาสามารถพลิกเรือกลับขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว และแน่นอนเขาไม่ต้องการที่จะเสี่ยงชีวิตในแม่น้ำแห่งนี้อีกต่อไป เขาหมุนเรือกลับแล้วรีบพายออกจากแหล่งน้ำแห่งนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ 5 ในแอฟริกาใต้ มีผู้ชายกลุ่มหนึ่งนะคะได้พายเรือแคนูในแหล่งน้ำแห่งนี้อย่างสงบพวกเขานะคะได้พายเรืออย่างใจเย็นและเชื่องช้า แต่มันกลับกลายเป็นฝันร้ายอย่างรวดเร็ว เพราะในขณะที่เขากำลังพายเรืออยู่นั้น เขาก็พบกับสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ มันเป็นจระเข้ยักษ์ที่ไม่สามารถคาดเดาขนาดตัวได้ เขาพยายามที่จะซูมเข้าไปใกล้เพื่อหาขนาดที่แท้จริง แต่จระเข้ตัวนั้นนะคะก็หายวับไปกับตา ทุกคนไปดูกันว่าจระเข้ตัวนี้จะหายไปจริงหรือเปล่า หรือจะไปโผล่ที่ไหนกันแน่ จระเข้ตัวนี้นะคะได้โจมตีเรือของพวกเขาจนทำให้เรือนั้นโคลงเคลง หลังจากนั้นกล้องก็ได้หยุดบันทึกไป และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ก็ยังคงเป็นปริศนา 4. จอห์น แมสลิน และลูกชายที่มีชื่อว่าคาเมรอน พวกเขาทั้งคู่นะคะตกปลากันอย่างสนุกสนาน และหวังว่าพวกเขาจะได้ปลาตัวใหญ่ เวลาผ่านไปไม่นานนะคะ คาเมรอนก็สามารถจับปลาตัวแรกของเขาได้ เขาพยายามที่จะอวดมันให้ทุกคนดูผ่านกล้องที่บันทึกอยู่ และถ้าทุกคนนะคะสังเกตดีๆ มันก็จะมีระลอกน้ำเข้ามาใกล้อย่างช้าๆ เชื่อว่าทุกคนนะคะก็คงจะคาดเดากันได้ ว่าสิ่งที่เข้ามาใกล้คาเมรอนนั้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทใด โชคดีนะคะที่คาเมรอนนั้นหันกลับไปในวินาทีสุดท้าย และสังเกตเห็นสิ่งที่เข้ามาทำให้เขานั้นไหวตัวทัน และวิ่งออกมาอย่างรวดเร็ว
Okay, so I changed to this swim bait when it was on its, oh crap. It was slipping out of my hand. It's heavy. Crap. Did you see that behind me? Look how big that is. Oh my gosh. Did you see that behind me, Dad?
My heart is pain the impact.
3. ชายสองคนนี้นะคะได้ออกไปตกปลาที่ทะเลสาบ แต่สิ่งที่พวกเขาคิดนะคะก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะทะเลสาบแห่งนี้นะคะมีเจ้าถิ่นอยู่ หลังจากเวลาผ่านไปไม่นาน พวกเขาก็สามารถตกปลาได้ แต่ทันใดนั่นเอง พวกเขาก็เห็นสิ่งมีชีวิตที่นอกเหนือจากปลาว่ายน้ำอยู่ จระเข้ขนาดใหญ่นะคะ ค่อยๆว่ายน้ำเข้ามาใกล้ฝั่ง และแน่นอนพวกเขาคงไม่อยู่เฉย ชายสองคนนี้นะคะวิ่งออกมาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับปลาที่เขาตกได้นั้น ก็ได้ตกไปอยู่ในท้องจระเข้ซะแล้ว
Oh, run, bro, run, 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 run! Run, Daniel, run! Run! Run, Daniel! Run! Run, bro! Oh, no, he's got it! No, it's so big! It's so big, he's swallowing it!
Oh, the whole thing!
Oh, the whole thing's gone down his gob!
Fuck!
2. จะเป็นอย่างไรเมื่อคุณไปตกปลา แต่กลับได้สิ่งอื่นที่ไม่ใช่ปลา ชายคนนี้นะคะ เขาได้ไปตกปลาที่แหล่งน้ำแห่งนี้ แต่สิ่งที่เขาตกได้นั้นกลับเป็นนักล่าที่มีขนาดมหึมา แน่นอนว่าเขาคงไม่อยากตกเป็นอาหารเย็นของจระเข้ เขาพยายามวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว แล้วก็ นั่นแหละค่ะ เขาล้มลง แต่ก็สามารถลุกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว เขาพยายามจะไล่จระเข้ให้กลับไป แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยเป็นผลสักเท่าไหร่ เพราะเหมือนเขายิ่งไล่ จระเข้ก็ทำท่าเหมือนจะวิ่งตาม เขาจึงวิ่งหนีออกมาอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคนส่วนใหญ่ ก็คือการกลับไปหาจระเข้อีกครั้ง แต่โชคดีที่มันล้มเลิกความหวังเรื่องอาหารเย็นแล้ว และมันก็เดินจากเขากลับไปในแหล่งน้ำ
That puts an end to my tarpon fishing. Wow. Get back.
Hey. Hey, buddy.
1 ในรัฐฟลอริดาตอนกลาง ชายสองคนนี้พยายามเสี่ยงในการจับลูกจระเข้ และแน่นอนพวกเขาสามารถจับมันขึ้นมาได้ เขาต้องการจับมันขึ้นมาโชว์ให้กล้องดู ทุกคนคิดว่าสระน้ำที่มีลูกจระเข้เช่นนี้ มีหรือที่จะขาดแม่จระเข้ โดยสัญชาตญาณของความเป็นแม่ มันคงไม่ยอมให้ลูกของพวกมันถูกทำร้าย หรือถูกคุกคามจากใครทั้งนั้น ในขณะนั้นเองที่เขาพยายามจะจับลูกจระเข้ขึ้นมา ผู้เป็นแม่นะคะก็ได้โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อแสดงอำนาจและปกป้องลูกน้อย ชายคนดังกล่าวนะคะ ได้เห็นดังนั้นก็รีบวิ่งออกมาอย่างรวดเร็ว และพยายามจะอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่แม่จระเข้นะคะก็ยังคงไม่ปล่อยให้เขารอดไปได้ มันตั้งท่าและทำเหมือนจะโจมตีอีกครั้ง ด้วยความกลัวนะคะ ทั้งคู่จึงรีบคว้าอุปกรณ์ และออกจากแหล่งน้ำแห่งนี้อย่างรวดเร็ว
Risk I took to get. At first, the mother doesn't stir during the circus on the embankment.
และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ
Run! Run, Daniel! Run! Run, bro! Oh no, he's got it! Pressure on! Keep the pressure!